อนิจจวัตสังขาราปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆสมโมสุโข อานิจจวัตสังขาราปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆสมโมสุโข อานิจจวัตสังขาราปาทวยธรรมิโน โอปาทิตวานิโรธันติเต อุปสมโมสุโข เจริญพรญาติโยม สาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ก็ขอเวลาพูดคุยอะไรนะโยมนะ วันนี้ เป็นวันสารทไทย เป็นวันจันทร์ที่สิบห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตรงกับแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ก็เป็นวันพระเป็นเดือน เป็นพระวันพระที่เดือนสิบ แต่ว่ามีความสำคัญต่อพระฤาษีก็คือเป็นวันสารทไทย เป็นวันสารทไทยที่เป็นประเพณีของชาวพุทธเราอีกประการหนึ่ง